ข่าววันนี้กองกำลังสุรสีโดยหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกร่วมกับร้อยตชดหนึ่งร้อยสี่สิบหก สภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์ สาธารณสุขและฝ่ายปกครองอาจารย์เมืองจประจวบคีรีขันธ์จับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายจำนวนแปดคน ช ศูนย์จุดสี่ ย ศูนย์จุดสี่ บริเวณช่องทางธรรมชาติหุบตาหลีตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จากการสอบถามได้ข้อมูลว่าเดินทางมาจากรัฐมอญและจะเข้าไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครในเวลาต่อมาสามารถจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายจำนวนเก้าคน ช ศูนย์จุดห้า ย ศูนย์จุดสี่ พร้อมผู้นำพาจำนวนหนึ่งคนและรถยนต์จำนวนหนึ่งคันบริเวณช่องทางธรรมชาติภูน้ำหยดที่ตำบลคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จากการสอบถามได้ข้อมูลว่าเดินทางมาจากจมริดจยะไข่จ ย่างกุ้งจ เยและจทวายและจะเข้าไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดชุมพรโดยหน่วยได้ทำการตรวจวัดอุณหภูมิขั้นต้นไม่พบผู้มีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสและนำตัวส่งสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์และสภ.คลองวานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป